เอาเลยสิครับคุณผู้ชมครับกลายเป็นเอฟเฟกต์ของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับที่ทำให้เพื่อนบ้านของเราอย่างเวียดนามครับถึงขั้นต้องมีการปรับแผนกันใหม่เลยทีเดียวมาว่ากันที่มุมมองของเวียดนามครับหลังเห็นทีมสาวไทยประกาศ สิบแปด ผู้เล่นออกมาครับว่ากันว่าตอนนี้เวียดนามถอดใจยกธงขาวและยิ่งเห็นชื่อของชัชชุอรเนี่ยบอกได้เลยว่าปีนี้เวียดนามทำใจไปเป็นที่เรียบร้อยแถมยังมีประเด็นกระแสตีกลับอีกนะครับหลังภาพคลิปล่าสุดของสนามซ้อมเวียดนามเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ากากมากๆเมื่อเทียบกับทีมสาวไทยเกิดอะไรขึ้นทำไมเวียดนามถึงน้อยใจว่าทำไมไทยมีเครื่องยิงลูกวอลเล่แต่เวียดนามไม่มีเป็นไปได้ยังไงมาติดตามกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เรียกได้ว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อไปแล้วครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราถือว่ามีอิทธิพลมากๆเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามที่ล่าสุดออกมารายงานข่าวนะผมพูดได้เลยนะครับว่าเวียดนามเนี่ยคือ F C อันดับหนึ่งของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเลยทีเดียวก็ว่าได้นะเรียกได้ว่าเกาะติดกันทุกสถานการณ์และก็อัปเดตข่าวกันแบบรายชั่วโมงแต่กรณีนี้น่าสนใจครับเพราะต้องเล่ากันแบบนี้ว่าตอนนี้ทางฝั่งของเวียดนามเนี่ยถึงขั้นต้องมีการปรับแผนกันยกใหญ่นะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหมั่นใจมากว่า จะสามารถต่อกรกับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยในปีนี้ไม่ว่าจะเป็นรายการไหนก็ตามพร้อมจะสู้นะครับทั้ง ซี วี League เอ่ยหรือแม้กระทั่งในช่วงปลายปีนี้ก็จะเจอกับไทยในการแข่งขันซีเกมนะครับเวียดนามมั่นใจมากนะครับเพราะว่าได้มีข้อมูลนะครับว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงอะนะครับเมื่อปีที่แล้วผลงานหล่นไปเยอะและเชื่อว่าจะหล่นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ล่าสุดมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับกับตาลปัตรจริงๆเพราะว่าเจอสาวไทยดับมั่นนะครับหลังจากที่มีการประกาศรายชื่อ สิบแปด ผู้เล่นออกมาภายใต้การคุมทัพของโค้ชออสเกียรติพลรัชตะเกียงไกรบอกได้เลยครับว่าเวียดนามเนี่ยนะครับออกอาการถอดใจเลยนะครับเพราะว่ามีรายงานนะครับอัปเดตจากฝั่งของสื่อเวียดนามว่าโอ้โหณวินาทีนี้ ทีมสาวไทยเนี่ย ศักยภาพไม่ได้ตกหล่นไปเลย ยังคงมีผู้เล่นชั้นนำของประเทศติดเป็นตัวหลัก แล้วก็ที่เวียดนามรู้สึกงงแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆก็คือการที่ชัชชุอร โมกศรีที่มีข่าวบาดเจ็บ เมื่อช่วงก่อนจะประกาศรายชื่อเนี่ยนะครับยิ่งก็ทำให้เวียดนามแบบโหดูมั่นใจมากยิ่งขึ้นแต่ทำไปทำมานะครับในสิบแปดรายชื่อก็ยังมีในส่วนของชัชชุอร โมกศรีอยู่ในนั้นอยู่ดีนะครับแถมยังไม่พอ ทีมกีฬาตัวเก่งของไทยเราก็มากันอย่างครบครันนะครับเรียกได้ว่าสื่อเวียดนามเนี่ยวิเคราะห์แบบตรงๆเลยว่าถ้าทีมสาวไทยมาในทิศทางแบบนี้ยังคงมีตัวหลักอย่างอัจฉราพรคงยศชัชชุอรโมกศรีทัดดาวนึกแจ้งพิมพิชยา ก๊กรัมย์หรือพรพรรณเกิดปราชญ์อยู่เนี่ย ยังไงก็ยังจะไม่มีเหลี่ยมที่จะเอาชนะทีมสาวไทยเราได้เลย ประกอบกับทิศทางของทีมสาวไทยของเราก็ดูดีมีอนาคตขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าโค้ชออสเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นภาพว่าแกเข้ามาปรับเปลี่ยนเรื่องของความละเอียดในการทำงานหลายอย่างนะครับแล้วก็ยกระดับมากยิ่งขึ้นแถม เวียดนามเนี่ยนะครับก็พูดถึงกลุ่มดาวรุ่งของไทยว่าก็แข็งแกร่งขึ้นทุกวันกลายเป็นนักกีฬาที่สามารถขึ้นมาทดแทนตัวหลักได้อย่างน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าดลพรสินโพหรือน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศน้องเฟิร์นเนี่ยผมว่าเวียดนามรู้จักอยู่แล้วว่าไปเล่นเวียดนามบ่อยเนาะแล้วก็ยังมีกนกพรแสงทองในตำแหน่งเซตเตอร์อีกนะครับซึ่งเวียดนามวิเคราะห์แบบนี้เลยในรายการ วี เอ็น แอล เนี่ยไทยอาจจะเจอกับศึกหนักแต่ก็น่าจะเอาตัวรอดไปได้แต่สิ่งสำคัญที่ทางฝั่งของสื่อเวียดนามวิเคราะห์อย่างชัดเจนก็คือการที่ในยุคนี้ถ้าจะสู้กับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยอ่ะ ปีที่แล้วอ่ะยังพอได้ยังพอวัดได้แต่ปีนี้นะครับแม้กระทั่งสื่อของเขาเองก็ยังบอกว่าอย่าหวังเลยมันยากมากที่จะสู้กับทีมสาวไทยในชุดนี้ที่มีทั้งโค้ชที่มีความสามารถมีประสบการณ์สูงนะครับแล้วยังได้ฝึกคุณเข้ามาด้วยนะแล้วโค้ชออสเองก็เรียกว่าจัดการบริหารทีมได้ดีพร้อมกับวิเคราะห์อย่างชัดเจนว่านักกีฬา character ของทีมสาวไทยจากภาพที่มีการสื่อสารออกมาอย่างต่อเนื่องทั้งเรื่องของการซ้อมหรือกิจกรรมนอกสนามเนี่ยดูดีและเปลี่ยนไปจากปีที่แล้วเยอะมากปีที่แล้วเนี่ยสาวไทยยังมีช่วงที่มีอาการตาลอยนะครับไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่แต่ปีนี้เนี่ยดูเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าทีมสาวไทยยกระดับขึ้นมากเลยทีเดียวนี่คือสิ่งที่สื่อเวียดนามวิเคราะห์ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยได้แบบถึงลูกถึงคนครับสอดคล้องกับการคอมเมนต์นะครับของแฟนๆวอลเลย์บอลของเวียดนามนะครับก็ผมบอกแล้วว่าเวียดนามนี่คือ F C เบอร์ต้นของประเทศไทยเลยนะครับทุกความเคลื่อนไหวทุกสถานการณ์เนี่ยเวียดนามก็จะตามแล้วก็ คอยแบบตามคอมเมนต์อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นที่บอกว่าประเทศไทยเนี่ยยังเต็มเปี่ยมไปด้วยนักกีฬาพรสวรรค์ชัชชุอรอัจฉราพรพิมพิชยา เวียดนามวันนี้ยังไม่สามารถสู้กับไทยได้อย่างแน่นอนนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับละบางความคิดเห็นก็บอกชัดเจนว่าเวียดนามคงต้องรอไปก่อนอีกสักระยะเลยทีเดียวยิ่งการได้กลับมาของโค้ชออนเนี่ยมันยิ่งทำให้ทีมสาวไทยเนี่ยกลับมาอยู่ในประสิทธิภาพที่น่ากลัวน่าเกรงขามอีกครั้งเวียดนามไม่ใช่คู่แข่งของพวกเขาอย่างแน่นอนนะครับหรือแม้กระทั่งบางคอมเมนต์ก็บอกอย่างชัดเจนว่าทีมสาวไทยมีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจเล่นไปยิ้มแย้มมีความสุขนี่ถือว่าเป็นหนึ่งอาวุธที่ทีม วอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามไม่สามารถทำได้เลยนะครับแถมยังมาต้องอับอายกับกรณีของบางทีมที่ไม่ยอมรับในนักกีฬาของพวกเรานะครับบางคอมเมนต์เนี่ยลุกลามไปถึงขั้นบอกว่าการเจอกับประเทศไทยเนี่ยของเวียดนามในปีนี้เหมือนประเทศไทยชนะไปแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะครับเรียกว่าโอ้โหโหดโหดทั้งนั้นนะครับบางคอมเมนต์บอกโอ้โหนี่ขนาดไม่มีวิภาวีนะเนี่ยทีมชาติไทยยังดูน่าเกรงขามขนาดนี้ถ้ามากันแบบเต็มระบบครบทุกอนูเนี่ยเวียดนามจะเอาอะไรไปสู้นี่เป็นกระแสที่ตอกย้ำออกมานะครับทั้งภาพสื่อและก็แฟนๆของเวียดนามต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยชอบทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคือไม่ต้องประหลาดใจเลยว่าทำไมฝั่งของเวียดนามเนี่ยถึงเลือกซื้อลิขสิทธิ์ วี เอ็น แอล ทั้งที่เวียดนามเนี่ยไม่ได้ลงแข่งขันนะครับเพราะว่าเขาอยากเกาะติดทีมสาวไทยของเราเพราะว่าเป็นตัวแทน หนึ่งเดียวจากอาเซียนด้วยที่ได้แข่งขันในรายการเวทีระดับโลกความดราม่าเนี่ยมันยังไม่ได้จบอยู่เท่านั้นนะครับแม้ว่าเวียดนามจะออกอาการถอดใจไม่เอาแล้วไม่สู้แล้วไม่ไหวแล้วเพราะว่าโหเห็นทีมสาวไทยพร้อมขนาดนี้แต่หนึ่งในดราม่าใหญ่ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันก็คือภาพคอนเทนต์ล่าสุดครับที่มีการปล่อยภาพนักกีฬา ของเวียดนามเนี่ยนะครับได้ลงทำการฝึกซ้อมนะครับที่สนามซ้อมของตัวเองนะครับแล้วก็ทำให้คนทั่วโลกแล้วกันนะเดี๋ยวนี้คลิปวิดีโอมันกระจายไปทั่วโลกได้เห็นถึงสภาพสนามซ้อมและบรรยากาศสนามซ้อมของเวียดนามว่าสนามเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพื้นสนามที่ เรียกว่าโอ้โหดูแล้วเนี่ยไม่น่าฝึกซ้อมนะครับบางพื้นที่ก็มีรอยตะปุ่มตะป่ำขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ต้องปูนมาโป๊ะกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวียดนามก็บอกว่าอับอายมากสนามซ้อมกากมากนะครับบางคอมเมนต์ก็บอกว่า เราเนี่ยนะสู้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยไม่ได้เลยสักอย่างทั้งเรื่องของศักยภาพผู้เล่นก็ยังเป็นรองเรื่องของ mindset และวิธีการก็ยังเป็นรองเรื่องของเป้าหมายก็ดูจะเพ้อฝันเกินไปและที่สำคัญเรื่องสำคัญก็คือเรื่องสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานสนามกากขนาดนี้นะครับทางฝั่งของเวียดนามเนี่ยก็บ่นยับว่าเราจะพัฒนานักกีฬาให้ก้าวไปสู่ระดับโลกได้อย่างไรนะครับแล้วก็มีการเทียบนะครับสนามไทยกับสนามเวียดนามผมก็เห็นภาพชัดนะเออมันต่างกันเหลือเกินเรื่องของไฟส่องสว่างนะครับเรื่องของพื้นสนามวอลเลย์บอลของไทยนี่ก็ดูทันสมัยกว่ากันเยอะเลยทีเดียวแต่เรื่องนึงที่เวียดนามรู้สึกว่าอยากจะมีเหมือนกับไทยก็คือเครื่องยิงลูกบอลนะครับที่วันนี้เนี่ยทีมสาวไทยของเรายกระดับและไม่ต้องใช้คนไปยืนบนสแตนแล้วก็ เสิร์ฟจี้ใส่แล้วนะครับคราวนี้เนี่ยเราใช้อุปกรณ์ที่เป็นเครื่องยิงเลยนะครับสามารถกำหนดทิศทางสามารถกำหนดความแรงสามารถกำหนดวิถีและก็วิธีการได้เนี่ย ช่วยยกระดับนะครับฝีมือให้ทีมสาวไทยเราได้มากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวซึ่งเรื่องนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลมันก็รวมกันเป็นประเด็นที่ทำให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยหลังเปิดตัว สิบแปด ผู้เล่นเนี่ยก็สามารถดับมั่นทางฝั่งของเวียดนามที่ถึงขั้นถอดใจได้เหลือเกินนะประเด็นหนึ่งที่ผมชอบนะคือเวียดนามบอกว่าโอ้โห ตอนที่มีข่าวชัชชุอรเจ็บเนี่ยโอ้โหเวียดนามรู้สึกแบบเออยังพอมีช่องสู้ได้แต่พอเห็นชัชชุอรกลับอีกเนี่ยโอ้โหเวียดนามก็ยกธงขาวไปในทันทีนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวเอฟเฟกต์นะครับของ F C อันดับหนึ่งในย่านอาเซียนของประเทศไทยเลยผมยกให้กับเวียดนามจริงๆนะครับถ้าคุณผู้ชมมาติดตามเนี่ยจะรู้จะทราบได้เป็นอย่างดีว่าเขาเองเนี่ยนะครับอยากจะพัฒนานะครับแนวทางทุกอย่างให้ดีกว่าเราและให้เก่งกว่าเราให้ได้นะครับแต่ก็มีหลายจุดที่เวียดนามก็ออกมาบ่นท้อใจแต่อย่างนี้ระยะมันยังห่างกันอยู่นะครับยังไงเราก็ต้องดูด้วยว่าเขามีพัฒนาการไปถึงไหนแล้วแต่ก็ต้องยอมรับว่าปีนี้เวียดนามซุ่มซ้อมมานานพอสมควรนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานของพวกเขาในรายการ เอ วี ซี Nation Cup กันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับและนี่ก็คืออัปเดตนะครับของทีมสาวไทยที่ผมนำมาเล่าและมาขยายให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ